สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้พามาเบิงวิธีการปลูกโกโก้ครับ ก่อนอื่นเฮาก็ขุดหลุมไว้ครับ ผมก็ขุดหลุมด้วยใส่จอบขุดนะครับ บ่ต้องไปกาพิธีพิถันหรอกครับก็คือปลูกหมากไม้ทั่วไปนะครับ แล้วก็ขุดแล้วก็ห้อง พื้นด้วย ฝุ่นขี้งัวนะครับ แล้วก็ผมใส่ปุ๋ยลงไปน้ำหนีน้ำประมาณซ้อนหนึ่งครับปุ๋ยสูตร15 15เอา มันสูตรเสมอโหลดครับ ในนี้ก็ แล้วเราก็มา ย่งดินครับกวนดิน นะคลุกเข้าให้เข้ากันเอาแบบง่ายๆครับเกิดอยู่ ลองเบิ่งแล้วครับ ตัวนี้ก็ ปลูกใส่ป่าหมากครับ เพราะว่า โกโก้เนี่ยมันสิเป็น ไม้ มักห่มนะครับเป็นไม้แซมไม้มักห่ม ก็คือออกจากน้อย ครับการ ถอดวิธีการถอด ง่ายๆครับถอดถุงออกเลย ครับ ก็ วางลง ในหลุมมัน ครับ ทั้งขางให้แน่นคือปลูกไม้ทั่วไปแล้วครับ ช่วงนี้มันแรงแน่ ก็ ส่วนเทิงๆนี่ก็ บ่ต้องคลุกดอกครับ ใส่ไปเลย ใส่ลงไปเลยเดี๋ยวให้มันจับหากติดหากได้แล้วเฮาค่อยเอา ไอ้ ปุ๋ยคอกฝุ่นขี้งัวมาใส่อีกเทื่อนึงนะครับ ตัวนี้ก็ บ่ต้องใส่เต็มแห้งครับ เพราะว่ามันแรง เฮาก็อาศัยว่า ให้น้ำมันขังได้แน่จักหน่อย ถุงนี้ก็สามารถเอาไป เพาะ ซ้ำมันอื่นได้ต่อนะครับ มันนี้ก็หา เศษหาหยังมาปกไว้ครับ ตัวนี้ก็เศษปลาหมาเข้านี่ก็ นี่ เศษใบหมากเศษกาบหมาก ที่มัน ผุมันโลนอยู่ในนี้นะครับ เราก็เอามา ปกไว้ เพราะว่ามัน เพื่อ ได้ชุ่มชื้นด้นๆเข้าบ่ได้หดง่าย เป็นการ รักษา ความชื้นใน หน้าดินให้มันแน่แล้วก็ หดน้ำครับ โอ้นี่ลืม จะใส่ไม้ เสียบไว้ ไม้ที่เสียบก็ เอาไว้ทางใดที่มันต้องขามกับทางที่มันโกงไปนะครับ เอาก็ มัดเสือกเลย มัดไว้ตึงๆไว้เพื่อว่ากันลมกันหยัง ก็บ่ต้องมัดแน่นแห้งก็ได้แล้วครับกันลมโยกซื่อๆ เพื่อมีฝนมีลมโยก เอาก็ มัดไว้ แล้วก็หดน้ำ เพราะว่ามันเป็นขุมอยู่แล้ว มันก็สิอยู่ในขุมนี่นะครับ แล้วก็ 3-4 มื้อเฮาก็หดเทื่อนึง ช่วงแรกๆก็หดมื้อเว้นมื้อแน่นะครับ พอให้มันตั้งตัวได้อาทิตย์หนึ่งมันก็สิแตกออกแล้วล่ะครับ ส่ำนี้ เพราะว่ามันมียอดน้อยสิแตกแล้วครับ ก็มาพาพี่น้องปลูกโกโก้ไปเพียงส่ำนี้ครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดติดตามมาเด้อครับเด้อ สวัสดีครับ